ห้ามไปทำร้ายมัน สวนพอใจครับตั้งอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด หมู่สี่ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีนะครับ จุดเริ่มต้นแรกๆครับเริ่มจากการที่ว่าเรานั้นไปเจอธรรมชาติ อยากเรียนรู้ธรรมชาติ และก็มีกลุ่มคนสามสิบเอ็ดคนนะครับที่ร่วมกลุ่มกันอยากจะศึกษาธรรมชาติ <coughs> สวนพอใจ คือเป็นศูนย์ร่วมที่ว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ เรื่องของการที่ว่าพึ่งพิงธรรมชาติ ได้รวบรวม ความรู้ รวบรวม <coughs> คน แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ คนหนุ่มสาวและก็เด็ก ที่รักในธรรมชาติเพื่อที่จะ อยู่รวมกัน
ที่หนูค่ะ ชื่อเล่น
ทำงานมามากี่วันแล้วคะ
ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณอยู่ที่ สามปีสี่ปีแล้วค่ะ ค่ะ จะเอาไปจำหน่ายที่ตลาดนัด มันจะมีตลาดนัดวันจันทร์ วันพฤหัสที่บ้านเราคือนัดทุ่งข่า แล้วก็วันศุกร์ เอ่อคนที่ปลูก คนที่ปลูกประจำก็จะตัดไปจำหน่ายให้ชุมชน แล้วก็ให้ชุมชนที่อื่นแวะเข้ามาซื้อ หรือไม่ก็จะมีลูกค้าประจำ ค่ะ สั่ง อัตโนมัติเลยค่ะ
มันในโทรทัศน์ฉันโลก
ผึ้งโพรงนะครับเป็น ผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติ ได้อยู่รวมกับมนุษย์ อยู่รวมกับเราทุกๆสถานที่ เรามี ผลไม้เรามีสวน เรามีดอกไม้ เรามีป่า แต่เราก็มีผึ้ง ซึ่งผมเองก็ใน เด็กๆก็ได้เห็นผึ้งเตรียมมาตอมดอกไม้อยู่ ได้ก็คิดนะครับทำไมถึงเราต้องเลี้ยงให้ได้เริ่มแรกก็ ผึ้งอยู่ในธรรมชาติอยู่ในโพรงไม้อยู่ในค้อนไม้อยู่ในทอ อยู่ตามใต้ทุนบาน อยู่ในร่อนยางอยู่ในภาชนะต่างๆทำยังไงถึงเลี้ยงครับก็เริ่มคิดก่อนมา สามสิบกว่าปีที่ผ่านมา เอาผึ้งมาเลี้ยง รังแรก ของของผมแหละกัน ที่ หมู่แปดบ้านสะพานเขียนตำบลสะท้อน เริ่มจากนั้นครับผมก็เริ่มเลี้ยงผึ้งตลอดมา จนถึงปัจจุบันนะครับประมาณสามสิบกว่าปีณตอนนี้ผมมีผึ้งอยู่ ประมาณสี่ร้อยรัง ในบริเวณ หลากหลายของของของป่า เรามีป่าชุมชนที่มีเนื้อที่พันกว่าไร่เรามีสวนของพวกเรานะครับทุกที่ที่มีสวนผมจะมีรังผึ้งอยู่ เยอะมาก ในแต่ละปี ก็สร้างรายได้ให้เราเยอะนะครับโดยเฉพาะนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้น้ำผึ้งมาแปรรูป การค้นหาน้ำผึ้งแต่เป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์จริงๆแต่ผ่านวิธีการอย่างเช่น เราทำยังไงจะได้น้ำผึ้งมาโดยที่เราไม่ขยำ ได้น้ำผึ้งมาแยกน้ำผึ้งได้ว่า จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาเป็น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่สามตัวแยกน้ำผึ้งเนี่ยเพื่อ เพื่อหาความต่าง แล้วมาสร้างราคาซึ่งไม่เหมือนกัน การแยกผึ้งออกมาได้แล้วก็ส่งขายนะครับคือหมายถึงสร้างผลิตภัณฑ์ของเราและก็แปรรูป ซึ่งการเรียนรู้พวกนี้นะครับมันเป็นภูมิปัญญาที่ว่า ส่งผลมาให้เกิดในภายในตำบลท่าประดู เดี๋ยวก็มีคนมาเรียนรู้ตอนนี้ก็มีขยายไปที่ต่างๆ ภูมิปัญญาตัวนี้นะครับเราสามารถสืบ ทอดไปเรื่อยๆรุ่นลูกรุ่นหลานก็เดิมนะครับ คือตอนนี้เขาจะเลี้ยงนกนกตรงนี้จะออกประมาณ ทีนี้ดูรังไม้นี่
โครมีที่มายังไงป้าปูจำความได้ก็มีคุณตาคุณยายคุณปู่คุณทวดทำมาแล้ว เอาไว้ห่อผลไม้จำปาดะ ขนุน หรือว่าผลไม้อะไรก็ได้ที่มันลูกมันใหญ่ๆสักหน่อย แล้วก็ไว้กันแมลงเข้าไปกัดความจริงแล้วโครมันก็มีรูเยอะนะแต่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน แมลงเห็นใบไม้เห็นโครใบมันเหี่ยวมันไม่สดแมลงก็มันไม่เข้าแล้วมันไม่กล้ามันไม่ชอบใบไม้ที่เหี่ยว เลยก็ทำให้ผลไม้อยู่รอดแล้วก็ใช้ได้นานจนกว่าผลไม้นั้นๆจะสุกเก็บมาพร้อมกับโครเลย การทำทำจากใบมะพร้าวให้ใบมะพร้าวทั้งหมด ถ้าเป็นขนุนหรือจำปาดะแบบที่ที่บ้านป้าปุ๊ใช้ ใบมะพร้าวสองอัน อันละ ขวางละ สี่ใบถ้าสองอันคู่หนึ่งก็ แปดใบ ก็สานให้มันขึ้นรูป สานเป็นลายขัดธรรมดาให้ขึ้นรูปโครมันจะขยายตัวตามผลไม้ที่โตขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำแน่น นั่นคือการวิธีทำสานแบบไม่ให้ลายสานธรรมดาเลยค่ะ อ้าว นี่ ห้า หก เจ็ด ไป แล้วก็ คืน มันต้องคืน เสร็จแต่ว่าเสร็จแบบไม่เสร็จ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากในเรื่องของสวนพอใจ หรือว่าทุ่งหัวเมืองฟาร์ม สิ่งที่อยากฝากครับคือคนเดียวสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์อยากจะเห็น กลุ่มนะครับกลุ่มกลุ่มคนเดียวว่ารักธรรมชาติ ว่าการคนอยู่กับป่า คนล้อมป่า ได้อะไรจากป่า นะครับ ป่าให้อะไรกับเรานะครับให้แหล่งอาหาร ให้ยารักษาโรค ให้การเรียนรู้ นะครับสิ่งที่อยากฝากนะครับผู้ที่สนใจกับธรรมชาติอยากจะให้การที่ว่าเรามาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ได้มาลองนะครับว่าได้มากินอาหารที่อยู่ในธรรมชาติ มันเป็นยังไง เด็กรุ่นใหม่ ที่เรามองว่าในยุคปัจจุบัน ที่ไม่เคยรู้จักป่า ได้มาเห็นป่าของเราว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนและมีอะไรที่น่าเรียนรู้เยอะมากขอบคุณครับ